สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องลิลี่ฟาง Channel นะคะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำพุดดิ้งมะม่วงสูตรคลีนค่ะ โดยส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ มีเพียง สาม อย่างเท่านั้นเองค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีมะม่วงสุก เจลาติน แล้วก็นมสดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะอุ่นนมก่อนนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีไมโครเวฟนะคะ ก็สามารถใช้แทนได้เลยนะคะ หลังจากที่นมเราอุ่นแล้วนะคะ ฟางจะใส่ผงเจลาตินลงไปครึ่งช้อนชานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ฟางจะปั่นมะม่วงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นมที่เราเตรียมไว้แล้วปั่นรวมกันเลยค่ะ เทใส่แก้วแล้วก็แช่ตู้เย็นพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างรอเซตตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะอุ่นนมหนึ่งถ้วยค่ะ หลังจากที่อุ่นแล้วนะคะ ฟางจะใส่ผงเจลาตินลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ